Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to กร วันนี้เรามาพบกับอมจัง อมจังน่ารักไหมวันนี้ วันนี้เป็นหมูน้อยน่ารัก วันนี้เป็นวันที่ 14 มิถุนายน ซึ่งเป็นวันครบรอบ 1 ปีของ God Frame นะ God Frame Love Beat วันนี้เราจะมาแจกรางวัลให้กับเพื่อนๆ ที่อยู่กับ God มานาน เพื่อเป็นการแสดงความรักเล็กๆ น้อยๆ พี่ก็ไม่มีอะไรมอบให้นอกจากความรักที่พี่มี เรามาจับกันเลยดีกว่า ทั้งหมด 3 รางวัลนะจ๊ะ จื๊บ โอ้ กะละมังใหญ่มาก ชึบ เอ้ย อะ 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 ชับ รางวัลแรก ใครจะเป็นผู้โชคดีเอ่ย แต่เต้นเต้นเต้น เฮ้ย เฮ้ย บักดน อ่ะ ไม่ชัด อ่ะ ดนดน ดนดนได้นะจ๊ะ อันนี้สำหรับใบแรก อ่ะ ปัดทูใบที่สอง ใบที่สอง ใครเอ่ย แทน ฮะ ไอ้ยะ อะไรมันจะโชคดีขนาดนั้นนะ เบลเบล เบลบ้า เฮ้ย ใบสุดท้าย ใครจะเป็นผู้โชคดีเอ่ย ชับ ชื่อยาวมากเลย ใครอะ แซม แซม แซมบ้า โอเค แซมนะจ๊ะ ทั้งหมด สามรางวัลครบแล้ว ทางเราจะติดต่อกลับไปนะจ๊ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งสามคนด้วย แหม โชคดีจริงๆ จับฉลากกันสดๆ เลยเนี่ย ไม่มีสแตนด์อิน วันนี้ขอขอบคุณจ้า แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้า บ๊ายบาย